Roblox ท่องโลก
สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อคองก้า ลิงหุ่นยนต์อวกาศ อาศัยอยู่ที่ดาวที่มีชื่อว่า คิวเวิลด์ และนี่แหละครับเพื่อนๆของพี่คองก้า หุ่นยนต์อีกัวเนีย หน้าตาของเพื่อนพี่คองก้าตัวนี้ มีลักษณะที่แปลกมากๆเลยนะครับ แต่ใจดีสุดๆไปเลย เห็นอย่างนี้แล้วพี่คองก้า ชักอยากจะรู้แล้วสิว่า บนดาวโลกของน้องๆ จะมีสิ่งมีชีวิตที่หน้าตาแปลกๆ คล้ายกับหุ่นยนต์อีกัวเนียหรือเปล่า งั้นตามไปดูกับพี่คองก้ากันเลยดีกว่านะครับ อุบะอุบะอุบะ นั่นแน่ ดูพวกมันสิครับ หน้าตาดูแปลกๆมากเลย ตอนนี้พี่คองก้ากำลังสแกนพวกมันอยู่อ่ะอ่ะอ่ะได้ข้อมูลมาละ เจ้าตัวนี้มันก็คืออีกัวน่านั่นเอง อีกัวน่าเป็นกิ้งก่ายักษ์ที่พบมากในประเทศแถบอเมริกากลางและใต้ตอนบน เช่น ประเทศบราซิล พวกมันมีลักษณะลำตัวสีเขียว หัวโต มีหนามแหลมคล้ายหวี อยู่แนวกลางของลำตัว ซึ่งหนามนี้จะเห็นได้ชัดที่สุดตั้งแต่ตรงคอไปถึงหาง บริเวณลำคอมีปุ่มกลม ขนาดใหญ่ ใต้คอมีเหนียงขรุขระ ถ้าให้พูดถึงความยาวของพวกมันแล้วแล้วก็สามารถมีขนาดใหญ่ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรกันเลยทีเดียว เห็นหน้าตาน่ากลัวแบบนี้ แต่พวกมันก็เป็นสัตว์กินพืชนะครับ เช่น ผักบุ้ง และพืชผักที่มีสีเขียวต่างๆนะครับเพื่อนๆ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญต่อเจ้าอีกัวน่ามากๆนั่นก็คือ แสงแดดที่จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของอีกัวน่าเป็นตัวช่วยทำให้อาหารย่อยได้ดียิ่งขึ้น และยังช่วยในการฆ่าเชื้อโรคต่างๆ ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับ อีกัวน่าที่เรากำลังเห็นหน้าตาดูแปลกๆแบบนี้ พี่คองก้าเพิ่งรู้ว่ามีการนำมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ แถมยังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากอยู่ช่วงหนึ่ง แต่มาถึงปัจจุบันเจ้าอีกัวน่ากลับได้รับความสนใจน้อยลง อาจเป็นเพราะว่าเจ้าตัวนี้มีขนาดใหญ่ที่เร็วมากครับ หรือสำหรับบางคนเมื่อนำมาเลี้ยงแล้ว เกิดความไม่พร้อม อาจทำให้อีกัวน่านั้นเป็นภาระที่หนักสำหรับผู้เลี้ยงมือใหม่ได้นะครับสำหรับใครที่คิดจะเลี้ยงเจ้าอีกัวน่าจริงๆแล้วก็พี่คองก้าว่าควรจะรักและต้องมีเวลาคอยดูแลมันด้วยนะครับ เห็นพวกมันดูน่ากลัวอย่างนี้ แต่พวกมันก็มีหัวใจนะครับน้องๆ โอ้โห ดูดูไปเจ้าอีกัวน่าก็มีหน้าตาที่คล้ายๆกับหุ่นยนต์อีกัวเนียไม่เบาเลยนะครับไม่นึกเลยว่าจะมีสัตว์โลกที่หน้าตาแปลกๆได้เท่ากับเจ้าหุ่นยนต์อีกัวเนียด้วยนะครับเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับเห็นอย่างนี้พี่ของก้าเริ่มสนุกกับการได้มาส่องสิ่งมีชีวิตบนดาวโลกกันแล้วนะครับคราวหน้ามาตามพี่ของก้าสำรวจดาวโลกว่าจะมีสัตว์ชนิดไหนกันอีกนะครับพี่ของก้าขอตัวลาไปก่อนแล้วอุบะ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 